ครับเมื่อเก็บข้อมูลวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาแทนที่เป็นตัวเลขนะครับ วิธีการทำเดี๋ยวจะยกตัวอย่างตำแหน่งนะครับ ก็ไปที่ค้นหาและเลือกแทนที่ นะครับ เมื่อกี้ทำไปละ ตอนนี้ให้เราเปลี่ยน จาก ผู้บริหาร สถานศึกษานะครับ เราก็กำหนดไว้นะครับ เอาเป็นเลขหนึ่ง แล้วเราก็กดแทนที่ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาจะถูกเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งหมดเลย แล้วกดปิดเห็นไหมครับตรงนี้ อ่ะ อีกอันนึงลอง แทนที่ เปลี่ยนเป็นครูผู้สอน แล้วก็แทนที่ด้วยเลขสองนะครับ จากนั้นกดแทนที่ทั้งหมด อ่ะแล้วกดปิดเห็นไหมครับ ข้อมูลตรงนี้จะถูกเปลี่ยนหมดนะครับ ดังนั้นเวลาทำการลืมนะครับ เขียนไว้ข้างล่างด้วย อย่างเช่นผอ.เราใช้เป็นเลขหนึ่งครูเป็นเลขสองชายเลขหนึ่งหญิงเลขสองนะครับ แล้วก็เกณฑ์ระบุให้ชัดนะครับ โอเคครับ